ในที่สุดเราก็ถึงเชียงรายแล้ว เขามีชุดชาวนาให้นะคะ คือจริงๆอามานี่คืออยากจะมาดำนาที่นี่เนี่ยแหละ
ล้างหน้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตาม
นี้ ก็จะได้ลายแบบนี้ เป็นบุคคลกลุ่มแรกของโลกที่ได้กินอาหารโดยฝีมือเรานะ
อุ้ยดีนะเตรียมยาธาตุมาแล้วเนี่ย
อร่อย ในที่สุดเราก็ถึงเชียงรายแล้ว เป็นการเดินทางที่สวัสดิภาพมาก
ลืมบัตรประชาชนนะ แล้วก็เครื่องจะขึ้นแล้วก็ไม่ได้กดดันนะ แต่ว่าเนี่ยก็รอกันอยู่ ยืนรอกันอยู่คนเดียว
สงบเสงี่ยมเจียมตัวมากตอนนี้ไม่กล้าพูดอะไรเลย
<laughs> ที่หลังหนูจะไม่ลืมแล้วค่ะ
โอ้โหจำไปตลอดชีวิตอะพูดเลย สวัสดีมากสุดๆ โอ้ยแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะถึงแล้ว วันนี้เราจะไปไหน อันนี้คือเกิลจะเป็นไกด์นะ พาเราไปเที่ยว
วันนี้เราจะไปที่อาสาฟาร์มนะคะ หรือว่าอาสาโฮมสเตย์นั่นเอง
คือเกิลแบบโทรไปตั้งแต่อยู่ที่สนามบินแล้วว่าอยากกินอะไรบ้างอยากซื้อเขาเดี๋ยวเขาเตรียมอาหารไว้ให้แล้ว
ใช่แล้วเราก็จะไปช่วยเขาทำอาหารด้วย
โอเค ไป
ไป
วันนี้เรายึดที่นี่นะคะ น่ารักมาก นี่ค่ะ นี่อยู่ชั้นบนแล้วนะคะ ก็กิมมิคของที่นี่ก็คือเขาจะมี
นี่
costume ให้แหละแก
ชุดชาวนาที่เราจะไปดำนากันพรุ่งนี้
เขามีชุดชาวนาให้นะคะ คือจริงๆอามานี่คืออยากจะมาดำนาที่นี่เนี่ยแหละ ที่ที่แบบ feel good มากอะ ก็ตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะไปทำกับข้าวตอนเย็นนะคะ ก็ต้องเปลี่ยน costume ก่อน นี่นะคะหลังจากที่เราแปลงร่างแล้วนะคะเราก็จะสวมวิญญาณแม่บ้าน ก็คือกิจกรรมแบบยูนิคที่นี่คือเขาจะให้เราทำอาหารเองนะคะอันนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่คะ
อันนี้เป็นทำน้ำพริกหนุ่มค่ะ
น้ำพริกหนุ่ม
ย่างหอมย่างพริกทุกอย่าง
คือชีวิตนี้ไม่เคยทำน้ำพริกมาก่อนเลย
เราจะมาดูกันนะคะว่าฝีมือคุณพิมพ์นั้นจะกินได้หรือเปล่า
อันนี้นะคะก็คือมุมทานอาหารก็คือหลังจากที่เราทำอาหารกันด้านนี้แล้วเราก็จะมา ทานอาหารเย็นกันตรงนี้
โอ้ยอบอุ่นนะ
และอันนี้คือแคบหมูที่ทำกับมือนะคะไม่ใช่มือพิมพ์นะมือคนอื่น
อือหือ อือหือ อาหากับกล้วยต้องขนาดนี้
ตั้งใจสุด
ตั้งใจสุดๆทำด้วยใจ อร่อยแน่นอน ถอนหายใจทำไมเกิร์ล แค่บอกว่าทำด้วยใจแค่นี้ เรามีคุณเชฟในการมาสอนนะคะวิธีการ
ผู้ช่วยเชฟวันนี้ค่ะ
โอเค
จะเล็กเป็นของน้องปิ่น เราจะทิ้งแป๊บ
ทุกคนจะได้กินไข่เจียวฝีมือ
ฝีมือ
อันนี้
เกือบจะเป็นของพิมพ์
ใคร อันนี้จะเป็น
หมดนี่เลยเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยภูมิใจมากปกติเห็นแต่ทำอาหารให้แมวกิน
อ้าว
โอ้ตื่นเต้นมาก
นี่คือแบบเป็นบุคคลกลุ่มแรกของโลกที่ได้กินอาหารโดยฝีมือเรานะ
อุ้ยดีนะเตรียมยาธาตุมาแล้วด้วย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยไปตำน้ำพริกต่อด้วยนะหิวแล้วหิวแล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะ
เชฟ
ค่อยๆนะ
เขามาไม่ได้
เสร็จแล้วค่ะ
เราไปขิงทางนู้นเลยค่ะ
เนี่ยพอส่งรูปไปให้อยากมาอยากมา
ในส่วนตรงนี้นะคะก็คือผัดบวบที่น่ากินมากๆกว่าน้ำพริกนะคะ
Cheers.
นี่นะคะเรากำลังจะไปเก็บไข่ จากแม่ไก่เลย
นี่จะเป็นไก่ไข่ที่เรา
ไปเก็บไข่กัน
กินที่เราซื้อค่ะ ทุกวันนะ
น้องไก่นะคะเขาฟักไข่มันก็จะเป็นอย่างนี้มันจะลงมาตรงนี้แล้วเราก็เก็บได้เลย ชึบ ไก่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 
สายฟ้าปะเนี่ย
ไข่ออกมาก็
ถ่ายไปทำไข่เจียวให้เราทานในวันนี้ ว้า
อยากเป็นไข่ให้เธอเจียว
ว
จะได้เป็นคนเดียวในหัวใจ
คนเดียว โอ้ย
ก็คือตอกไข่ ก็ใส่ไป ในนี้ เสร็จปุ๊บ พาน้องเขาไปวาง
ข้าวปลุกงา
มีเฉพาะหน้าหนาวเนาะ
ใช่ครับผมจะมีเฉพาะช่วงหน้าหนาวนะครับ
เราโชคดีจริงๆเลยที่มาเวลานี้
ว้าว นี่นะคะ เป็นอาหารเช้าส่วนหนึ่งที่พี่ๆเขาเตรียมไว้ให้ก่อน ก็จะมีขนมปังผลไม้ต่างๆ แล้วก็ปาท่องโก๋ที่น่ากินมาก แยมนะคะ เยอะแยะมากมาย แล้วก็อื่นๆเนี่ย รอคุณเกิร์ลสร้างคอนเทนต์เสร็จ แล้วก็จะได้ทานกันนะคะ
ขอโทษไม่ได้สร้างคอนเทนต์นะคะทำจริงๆทำจริงๆส่วนผสมหลักของเราวันนี้ก็คือไข่นะคะ
ทำจริงๆ โอเคค่ะโอเคโอเค โอเคค่ะ
ไข่ที่ไปเดินเก็บมาเองจากเล้าไก่ ออกมาปุ๊บ นี่ได้ไข่ปลา enjoy กับ การถ่ายน้องควาย
นากำลังเป็นสีทองเลยอ่ะเขาบอกว่า อีก เขาบอกแดดสองแดด ก็เกี่ยวได้แล้ว ก็นะคะคนไทยนะคะแล้วก็เกิดมาก็กินข้าวมาตั้งแต่เด็กเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีความรู้นะคะแล้วก็เราก็จะได้รู้ว่าชาวนาเราเนี่ยเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนเนาะกว่าจะมีข้าวมาให้เราได้ทานในแต่ละมื้อวันนี้เราก็จะได้มาลองดำนากันนะคะ
บางต้น
ค่ะ
ก็มันรากมันถ้าเราจะใส่แค่ต้นสองต้นนี้มัน
นี่
ไม่ติดตายได้ง่ายครับ
ค่ะการดำนานะคะเราก็เริ่มจากการที่ต้องโน้มลงมานะคะแล้วก็ดึงต้นกล้านะคะพี่เขาแนะนำว่าให้ดึงประมาณ 4-5 ต้นเพราะว่าถ้าเกิดเป็นกำใหญ่ๆอ่ะมันจะดึงไม่ขึ้น ต้องดึงแบบน้อยๆมันจะดึงขึ้นมาง่ายๆอย่างนี้
อ๋อ
เป็นเอ็กซ์เพรสในการดำนาไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ แม่สาวชาวนาลงไปดำนา เห็นท่าดำนาแล้วจะรอดไหมเนี่ย
มานะครับ มันไม่มี
ในน้ำนี่มีแบบปิงอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อมีมากสุดก็ไส้เดือนเนาะ
ครับ
เดี๋ยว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 จะเริ่มดำน้ำเลยนะคะ
เออ ดำนาพอ
ลงลึกเลยครับ
ทำไมมันคว่ำอย่างนั้น ทำไมมันคว่ำอย่างนั้น
พยายามใส่เอานิ้วโป้งกดลงด้านล่าง
โอ้ย แย่แล้วปลูกข้าวไม่เป็นเนี่ย
เราลองเอาลงลึกเลยครับ
เฮ้ย
ลงกว่าเดิม ตอนนี้กำลังจะเก็บดอกอัญชันไปทำกระเป๋านะคะเพราะเราก็จะไปทำกระเป๋ากันเอง สีมันสวยมากเลยอะ
อุ้ยน่าจะเอาไปทำยำดอกอัญชัน
สวย และนี่นะคะก็คือน้ำอัญชันมะนาวนะคะที่เมื่อกี้เราไปเก็บดอกอัญชันมาเพื่อที่จะมาทำนะคะนี่จะเอาให้ชิมจะได้สดชื่นกันหลังจากที่ไปดำนากันมาแล้ว อ่ะ อุ้ยหอมมาก
อืม
อ่ะชิมซิ
โอ้โหโอ้โหเล่นใหญ่มาก เฮ้ยคือมันแบบอร่อยแบบมันมีน้ำผึ้งใช่ป่ะจริง
เดี๋ยวนะลองนี่หน่อยลองนี้
เฮ้ยมันเป็นน้ำผึ้งแล้วมันเป็นอัญชันแล้วมันเป็นมะนาวคือมันลงตัวแบบ โอ้โหอะไรแบบนี้เล่นอะไร เล่นน้อยมาก
ใหญ่กว่า
มาจากต้นนี้ แล้วก็วางเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้สกอตเทปแปะ แล้วก็ทุบให้สีค่ะซึมเข้าผ้า แล้วก็จะได้รูปแบบลวดลายอย่างที่เราออกแบบไว้
พอติดทับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ใช้สากกระเบือนะคะ ตำ นี้ โอเค พอตำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ แกะ นี่ ก็จะได้ลายแบบนี้ มาจากอะไรคะ
อนุบาลหมีน้อยค่ะ ความธรรมชาติเห็นไหมมีควายน้อยไก่น้อยเป็ดน้อยและเกลน้อย
ได้มาจาก ตัวอย่างที่เขาให้ดู
ทำไมสวยสุดเลยอ่ะ
อันนี้ inspiration คือเราแบบ
อันนี้แอบไปซื้อมาหรือเปล่า
เราชอบกระเป๋าแบบสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอ่ะ เหมือนแบบใบไม้ร่วงลงมา
ก็คิดซะว่าตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นว่างั้น
ใช่ ありがとうございました
โอเคค่ะ ว้า
นี่นะคะน้ำเงี้ยว ชึบ แล้วก็มีเครื่องนะคะ สำหรับกินน้ำเงี้ยวเรียบร้อย ปลื้ม
เป็นขนมจีนอ่ะ
นี่แบบอัญชันเมื่อกี้
อืม
เก็บมาแบบ เลิศอะ
อืมโคตรดี
อร่อย ใช่ปะ
อืมแบบน้ำจิ้มแบบนัวกรอบแบบ
ใช่ปะอร่อยมาก
เราคือเสียง
อืม อร่อย ในส่วนของของหวานนะคะ กล้วยบวชชี กล้วยบวชชีนะคะ ของหวานของมื้อนี้ เรากำลังจะไปอบซุ้มไก่กันนะคะ นี่อยู่ตรงนู้นเลยพี่เขานั่งรอเราอยู่สแตนบายไปค่ะ ถึงแล้วนะคะ นี่ ก่อนที่จะอบซุ้มไก่นะคะ นี่นะคะ ซุ้มไก่ก็ต้องมีการเปลี่ยนชุดนะคะ ถอดทั้งหมดแล้วก็จะเหลือแค่อันนี้เดี๋ยวพิมจะเปลี่ยนชุดก่อน <laughs> ไปแล้วนะ เรียบร้อยนะคะ แปลงร่างแล้วเป็น คุณยาย อ๋อร้านเดี๋ยวจะไป อบซุ้มไก่แล้วนะ ตามยายมา อุ้ยหอมจัง
โอ้โห พี่พิมพ์อย่างขาว
ไก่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  อันนี้สูตรอะไรคะ
อ่าน่าสนค่ะ
อันนี้จะเป็นสูตรหน้าใสทำจากอะไรบ้างคะ
จะมีขมิ้นชันค่ะ
ไส้เดือนปิง
แล้วก็เป็นพวก <laughs> ดินสอพองการบูรพิมเสนอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อดินสอพองกระบุงพิมเสน อ๋อ อันนี้นะคะเสร็จแล้ว ฟินมาก สบายมากอ่ะเกิร์ลเป็นไงบ้างชอบไหม
ชอบมากแต่แบบคืออบมาร้อนๆออกมาเย็นๆมันแบบ
เออฟินเนาะแล้วด้วยแบบอากาศตอนนี้คือแบบฝนตกอยู่อ่ะ มันแบบเย็นสบายมาก
นี่ล้างหน้ามาแล้วน่าจะแบบสวยเลยปะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ล้างหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตาม
ที่เขาบอกว่า มาร์กแล้วน่าจะขาวใสนี่ก็จะมาทดลองดูนะคะว่า มันจะเด็ดขนาดไหน เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
เป็นยังไง
เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าแบบมันนุ่มแบบนุ่มมากๆเลยอะ
ใช่มันนุ่ม ดีเนาะ
เฮ้ยดีมากอะ จับไปแล้วแบบเฮ้ยผิวเด็ก
อืม
happy ดีมากดีมากดีมากนุ่มมากจริง มื้อเย็นนี้นะคะ
ของคืนวันที่สองนี้
ใช่ อันนี้คือลาบหมูคั่ว
หมูคั่ว
พอแล้วครับ
อืม เสิร์ฟโดยเชฟพิมพ์ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ นี่
ดีอ่ะ
ไข่เจียวคือดีมาก นี่นะคะ จะแกะปลาทูแล้ว
โอ๊ยเดี๋ยว
จะออกมาเป็นแบบนี้ วิธีกินน้ำพริกหนุ่มและแคบหมูให้อร่อยนะคะ
ต้องยังไงต้องยังไง
จ้วงน้ำพริกค่ะ
อืม
นี่นะคะ เข้าปาก
อืม
ฟังเสียง อร่อย ถึงเวลาของหวานแล้วนะคะ เลยอาหารเย็นมาแล้ว ก็อันนี้คือ อุปกรณ์ในการทำบัวลอยนะคะ อันนี้คือเป็น ฟักทองผสมแป้ง นี่คือมันม่วงผสมแป้งนะคะ นี่ก็คือเริ่มจากการ คลุก ฟักทองเข้ากับแป้งให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ถ่ายให้คุณพ่อด้วย
ชุบ
โอเคเอามือชุบแป้ง
ใช่ครับผมชุบแป้งเพื่อ
แล้วก็ทอด
ครับใช่ครับเพื่อไม่ให้ไอ้แป้งติดมือเรา แล้วก็บิดขึ้นมานิดนึงเนี่ยขนาดนี้
อ๋อ หยิบขึ้นมานิดนึง
แล้วก็มาไว้ที่ฝ่ามือแล้วก็หมุนค่อยๆผมไม่ต้องกดแรงนะครับเบาๆถ้าเรากดแรงมันจะไอ้รอยเขาลอยช้านะครับทิ้งตรงนี้เพื่อไม่ให้แป้งติดกัน
โอ้ย
อย่างนั้นแหละฮะ
หลังจากที่ปั้นเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็จำนวนหนึ่งแล้วก็มานี้
มาร่อน
ปุ๊บมาร่อนแป้งร่อนแป้ง
บอกให้เขากี่สักหน่อยเลยนะ
ซูมเข้ามาเลยค่ะว่าสวยขนาดไหนโอ้โหไม่มีกลมสักอันหนึ่งเลย
กดทิ้งลงไปนะครับ
แน่เหรอ
ครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะลอยขึ้นมา
เท่าไหร่จ้ะแม่ค้า
ถ้วยละ5 บาทเท่านั้นจ้า
อือหือ
อีก20 บาทให้ไหมคะ
เค็ม
<laughs> กำลังจะลอยแล้ว
เรากระชอนนี้ตัก
โอ้ยตื่นเต้นนี่คือการทำบัวลอยครั้งแรกในชีวิต
ก็ลองตักดู
หอมมาก หอมเสร็จแล
มันม่วง้
ว
แค่การยังหนึบอยู่ครับ แต่ไม่
อุ้ยเงินเข้า 420
บัวลอยมีไข่ด้วย
ก็ขาย
ไม่มีใครกินเลยเหรอ
รอจนอิ่ม
ฟินไหมคะ
อร่อยมากพี่หอมอร่อยมาก
เว้ยแต่นี่
ต้อง
อร่อย อร่อยอร่อย
เดี๋ยวไหมครับ
ทุกคน เห็นลุงกินน้ำไหม
ไม่ได้กินอะไรไปก่อนเลยนะที่เคี้ยวอยู่อ่ะ ไหวอย่างเงี้ย
<laughs> น่ากินมาก
น้ำพริกกะปิของดิฉัน
ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่พิมจะอยู่ที่บ้านอาสานะคะ ก็ รู้สึกประทับใจมาก คือเป็นสถานที่ที่เรารู้สึกว่าเราได้ชาร์จพลังเต็มที่จริงๆอ่ะ เหมือนแบบปกติเรา เวลาไปเที่ยวเราจะแบบเฮ้ยแบบต้องมี activity เยอะแยะมากมาย จะไปนู่นจะไปนี่อะไรอย่างเงี้ย บางทีเราได้หยุดพักหายใจแล้วมาเที่ยวแบบ ธรรมชาติจริงๆแล้วได้อยู่กับธรรมชาติได้ทำกิจกรรมที่มันเป็นพื้นบ้านได้อยู่ใช้เวลากับคนที่เรารักกับเพื่อนกับครอบครัวคือพิมรู้สึกว่ามันแบบเหมาะมากๆอ่ะแล้วเหมือนแบบเราได้แบบใช้ชีวิตที่เรียกว่า slow life จริงๆอ่ะลองใช้ชีวิต slow life แล้วแบบเที่ยวแบบ feel good แบบเนี้ยอยากจะแนะนำที่นี่จริงๆนะรู้สึกประทับใจมากๆก็
อาสาฟาร์มเนาะ
ก็ขอปิดคลิปนี้ไว้กับวิวทุ่งนาที่เราประทับใจแล้วกันนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดชอบอันนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ช่อง PimNiyom ไว้ด้วยจะมีที่ใหม่ๆมาแนะนำนะคะ เพราะช่วงนี้ว่างแล้วเราจะได้พาเพื่อนไปเที่ยวได้แล้วนะคะ แล้วก็คอนเทนต์อื่นๆมากมายที่สามารถแนะนำมาได้ในใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อร่อย
เห็นไหม
แต่ว่า
มันดีมาก
เราเคยเจอแบบไม่อร่อยมาเราเลยรู้สึกว่าเราไม่อยากกิน
ไม่
ของที่นี่อร่อยมาก
ตอนแรกจะกินข้าวซอยไม่เป็นเลย
ข้าวซอยอร่อยมาก นะฮะ
คนพบแล้วว่ามันอร่อย
เชียบ มันได้อะ ไปเลยนะคะน้อง ไป
เซ็งเลยเพ่ อย่าเซ็งสิเพ่
ไปไปไปน้องจับดีๆจับดีๆจับแน่นๆจับแน่นๆ